ก็กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับพี่เบนซ์หวดเกมนะครับวันนี้เราก็มาต่อที่ค่าย PG ค่ายเดิมอีกเช่นเคยนะครับก็ มาต่อที่เกมเขาเรียกว่า Battleground royale นะครับใช่เปล่าวะหรือว่าเกม PUBG นะครับสำหรับใครที่เข้าแล้วก่อนจะรับชมคลิปครับพี่เบนซ์ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับคุณผู้ดูครับ วันนี้มาต่อที่ทุน 999 บาทนะครับมาดูกันว่าเราจะไปถึงฝั่งฝันไหมครับวันนี้ไม่ขอตั้งงบไปครับขอตั้งไว้สักประมาณ 1,500 พอครับคุณผู้ดูครับ ก็ถ้าถึง 1,500 แล้วก็ขออนุญาตพอก่อนนะครับ วันนี้มากับเทคนิคเดิมอีกเช่นเคยนะครับเทคนิคสลับเบ็ดหาตัวแพงนะครับผม ก็สำหรับใครที่มีเกมไหนครับอยากให้เล่นเกมไหนอยากให้เล่นเกมไหนค่ายไหนหรือว่ามีสูตรไหนเทคนิคไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกต่อพี่เบนซ์ได้เลยครับผม จะพยายามเล่นให้ทุกคอมเมนต์นะครับ โอ้โหเชดเอ้ยสวยฮะ ไปต่อครับเอาเครื่องเงียบพยาบาลนี่ ไอ้หนู scatter ครับโอ้ย ลงจนได้คุณมาดูครับ bet 10ก็หวานได้นะฮะ ยิงมาเลยจ้ะพี่ ยิงมาเลยจ้ะพี่ มันจะซี่ ยิงไปเลยจ้า ไปต่อครับ มันต้องจังซี่ได้วายต่อนะฮะเอาอ้วมันไม่ต่อเสื่อมมาสู่ ขอได้บอ วายหมดแผงไปสวยครับ180เช เอาเรื่องอะไรเยยเอาสวยครับ รางวัลก้อนโตครับคุณผู้ดูครับ223 บาทนะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้ครับอยากลองเล่นที่กันกับพี่เบนก็พี่เบนแปะวาร์ปติดต่อแอดมิน ให้ไปที่ใต้คอมเมนต์มาให้เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ดูครับ ก็ไปสามารถทักหาแอดมินไปติดต่อแอดมินเล่นสมัครกันได้เลยครับคุณผู้ดูครับเว็บตรงมหาเจนครับการเงินมั่นคงครับพี่เบนกล้าการันตีครับคุณผู้ดู โอ้โห ขออีกได้มุ้ย ยิงมาเลยจ้ะพี่ เชิบเชิบโอ้โหคุณผู้ดูครับ มันมีตัวเชื่อมนะครับคุณผู้ดู โอ้ย สัวหมดแล้ววะนี่ ขออีกได้บอ เอายิงไปฮะสวยครับโอ้ยไอ้จีโดเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาราวนะฮะ รางวัลก้อนโตครับคุณผู้ดูครับ โอ้โห อะไรจะปังขนาดนี้ครับ อะไรจะปังขนาดนี้ครับคุณผู้ดู มาสวยครับ329 บาทนะฮะ โอ้โห เอาเรื่องเอาราวจัดนะฮะ ตอนนี้ปิดจบที่584 บาทนะครับเกมใหม่ก็เกมนี้น่าจะเข้าได้ประมาณ เดือนถึง2 เดือนนะครับคุณผู้ดูครับเกมนี้นะครับก็ถือว่ายังมาอยู่นะครับหมุนไม่กี่หมุนก็อุ้ย scatter ครับ อะไรเย้ยเอ้ยเอ้ยเงียบบอเงียบบอเงียบบอเงียบโอ้ยเงียบบอนี่เงียบกริบอีกแล้ว ขอได้บอ ได้บอเจิบเจิบโอ้ยนะห่วย ก็มาเงียบใช่ละ ก็ตอนนี้เราก็ถึงฝั่งฝันเป็นอันที่เรียบร้อยครับคุณผู้ดูครับเราขอมาที่1,500ครับตอนนี้ เราได้ที่1,500แล้วนะครับแต่เราไม่พอนะครับผมนะเราว่ามันคลิปมันสั้นไหมครับเดี๋ยวคนไปดูเขาจะแบบว่า อารมณ์ค้างคานะครับเราต้องไปต่อฮะเราไปต่อฮะเราต้องไปต่อนะฮะ มันต้องจังซี่ อะไรเย้ยวับขอให้ฮะ เดี๋ยวเขาไปดูเขาอารมณ์ค้างคานะฮะสวยฮะไปต่อ วายต่อครับสวยครับผม สวยเชดเอาเรื่องเอาราวนะฮะอ้าว ยิงไปครับโอ้โหปิดจบที่76 บาทนะครับผม ก็ยังถือว่ายังบวกอยู่นะครับตอนนี้บวกมาที่600 บาทแล้วนะครับคุณมาดูครับเอาไปต่อครับ5 ขวบเลย ขอดีๆครับ คุณผู้ชมครับคุณมาดู มาจนได้ยิงไปครับยิงไปครับยิงไปยิงไปยิงไปเนี่ยอโยยหมดแผงไปครับ เลิศจัดนะครับเอาหมดแผงไปครับคุณมาดูครับ โอ้โหยิงไปจ้าโจอาจา สวยครับ116 บาทนะครับ อะไรจะปังขนาดนี้ครับเอาเรื่องเอาราวนะฮะ เอาเรื่องเอาราวจัดนะฮะไปต่อครับเอา สวยครับ โอ้โหนิวซาเบ็ด5นะครับก็ถือว่ายังเอาเรื่องเอาราวจัดนะฮะ ไปต่อครับ มันตอนอย่างซีเอาเรื่องเอาราวจัดนะฮะ ยิงต่อครับเชิบเชออุ้ย scatter นึกว่าจะมานะครับคุณผู้ดูครับพี่เบนก็นึกว่าจะมานะครับ เอา มันหลอกให้อยากแล้วก็จากไปอันนี้บ่เอาดิ มาหลอกให้รักกันเอาผิดคีย์แล้วสวยฮะยิงไปเลยจ้ะพี่ ยิงไปเลยจ้ะพี่เชิบเชิบไปต่อครับ ยิงไปเลยจ้ะพี่ พี่ว่ายังไง สวยครับ สวยครับ โอ้โห51 บาทนะครับ พี่ว่ายังไง โอ้ scatter อะไรเอ้ยหมดแผงไปครับโอ้ยโอ้ยสวยฮะขอลูกเคหนึ่งครับ bet หนักจังมาครับจึงไงจึงไงมับก็ให้จึงให้โอ้ยหมดแผงไปครับ232 บาทครับขออนุญาตลง bet ครับทุกคนเห็นไหมครับพอเราได้เราก็ต้องขออนุญาตลง bet กันนะครับเพราะว่าถ้าเรา ยังฝืนเล่น bet เดิมต่อครับโอกาสได้มันก็มีแหละครับแต่ว่ามันเสี่ยงนะครับคุณดูครับทุนเราไม่เยอะนะฮะแล้วก็ค่อยๆไต่ bet ดีกว่าครับค่อยๆลักไก่แล้วก็ค่อยๆเพิ่ม หาจังหวะเอามาจนได้คุณมาดูครับ กำลังโมพอดีเลยบางฮะนี่ฮะมาแล้วครับมาแล้วครับมาที่นี่ ไปต่อครับ โอ้ยวันนี้เกมแตกดีมากๆเลยนะฮะเอายิงไปฮะ ขอวายต่อครับ วายฮะสวยครับเชฟเชฟเอาอยู่อายุอายุอายุไปไปไป ยิงไปต่อครับ เอาเหมือนจะยิงไปยิงนะฮะคุณมาดูครับ ยิงโอ้ย อีก3ไม้ครับขอตะแพงครับ ได้กล่องผสมพยาบาลนะครับโอ้ยเกินเอียบเถอะละ ขออีกได้มุย ขอได้มุยเอาสวยครับ สวยครับ เอาสวยครับ84 บาทนะครับโอ้โหก็ยังถือว่าตอนนี้เรายังบวกกันนะครับ ยิงไปครับยิงไปครับโอ้ยน้องเฮือ ขออีกเดบอ หมดนะครับผม ก็ไปจบที่112 บาทนะครับ ก็ยังถือว่าเรายังมีกำไรอยู่นะฮะ ตอนนี้ได้มาที่ 1,800 แล้วนะครับคุณผู้ดูครับ ไปต่อครับ มันต้องอย่างซี่อายได้เย้ยโอ้ยเนาะ ขอ3ไม้พอครับ เชิบ เชิบ เชิบเอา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  อุตส่าห์โอ้ย scatter ครับ โอ้ยอุตส่าห์ bet หนักนะฮะ เหมือนมันจะเล่นแล้วครับคุณดูครับเหมือนมันจะเล่นแล้วนะฮะ สวยครับ scatter ครับอะไรเย้ย เย้ มาไหมเนี่ย มานี่มาจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว ไปต่อไหมฮะเอาเอาโอ้ยวายหมดแผงไปสวยครับ โอ้โห หมดแผงไป มันทำไมไม่มีตัวแผงบ้างวะ อะไรเย้ยโอ้ย ได้มาที่ bet 5ครับ61 บาทนะครับก็ยังถือว่าเรายังได้นะ สวยครับ ไปต่อครับ เอามันต่อจากซี่ เชิบเชิบ เอาเรื่องเอาราวนะฮะ scatter ครับอะไรเย้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเย้ยเงียบเงียบบอกเงียบบอกโอ้ยโอ้ยเงียบนะครับคุณผู้ชมครับก็ เราขอปิดจบที่ 1,500 พอนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากไปต่อแล้วนะฮะก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้ดูอยากเล่นที่กันกับผมดูก็จิ้มไปเลยครับใต้คอมเมนต์ครับพี่พินแปะวาร์ปติดต่อแอดมินมาให้เรียบร้อยนะครับผมอยากถ้าใครอยากหวดที่กันก็รีบมาเลยครับสำหรับใครที่ดูอยู่ก็พินฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่ง ด้วยนะครับ เพื่อจะรับชมคลิปใหม่นะฮะแล้วก็ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ